คุณ ฉันเอามาจากวัดภูพร้าวนะ เขาขายข้างทางนะ แบบว่ามันเป็นหน่อนะ ยังไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำไปนะคะ ความสุขของคุณเป็นอะไรฉันไม่รู้ แต่ความสุขของฉันนะคะเพื่อนๆ นี่ดูสิคะ มันเป็นความสุขทางใจนะคะเพื่อนๆ ที่บอกใครไม่ได้นะคะ นอกจากคุณจะได้เชยชมและสัมผัสนะคะ ถ้าต้นเขาใหญ่นะคะเพื่อนๆ ต้นใหญ่กว่านี้ค่ะ ดอกเขาจะเป็นสีชมพูเข้มเลยนะคะ นี่นะคะ คือแบบว่าดิฉันทะนุถนอมมากนะคะเพื่อนๆ เลิศน่ะ เพื่อนๆดูสิคะ โอ้โห งามแงะ แค่นี้เองนะ แต่มันเป็นความภูมิใจ มันเป็นความสุขใจคุณ อะไรอะ แมลง <laughs> แมลงก็มาตอมหัว โอ้ยเนาะ โอเคนะ สุขไปด้วยกันจ้า